สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต บุ๊กกิ้ง ดอท คอม
สำหรับคนจะมาเที่ยวกรีนแลนด์นะคะ มีเรื่องน่ารู้มากมายเลยค่ะ ที่ต้องเตรียมตัวก่อนเดินทาง อย่างแรกเลยคือเรื่องของวีซ่า เนื่องจากกรีนแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนปกครองตนเองที่อยู่ใต้การดูแลของเดนมาร์ก ดังนั้นต่อให้เรามีวีซ่าเชงเก้นเรามาไม่ได้นะคะ เชงเก้นอย่างเดียวไม่พอสำหรับกรีนแลนด์ค่ะ เราจะต้องไปที่สถานทูตเดนมาร์กเพื่อไปขอวีซ่ามากรีนแลนด์อีกชั้นหนึ่ง คือในวีซ่าเชงเก้นเนี่ยจะต้องมีเขียนว่า for enter Greenland หรือใครจะไปหมู่เกาะฟาโรก็เหมือนกันค่ะ ก็จะพิเศษเหมือนกัน จะมีสองที่นี้พิเศษที่เชงเก้นอย่างเดียวไม่พอ ก็ถ้าใครไม่มีเชงเก้นอยู่แล้วก็ขอสองอย่างในรอบเดียวเลย เขาก็จะออกให้เป็นรอบเดียวเลย อืม แต่ต้องมีค่ะ ย้ำว่าต้องมี เราอ่ะเคยมากรีนแลนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เราเคยเห็นคนตกเครื่องแบบเห็นกับตาเลยที่แบบแอร์กรีนแลนด์กำลังเช็คอินอยู่ แล้วเขาเช็คละเอียดมากเลยนะคะ เขาจะต้องดูว่าวีซ่ามีเขียนว่าวีซ่าเชงเก้นของเรามีเขียนไหมว่าเข้ากรีนแลนด์ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเช็คเลย สองก็คือว่าตรวจแบบตรวจละเอียดอะตมสายการบินจริงๆไม่ต้องถึงตมค่ะ เพราะว่าแอร์กรีนแลนด์อะเป็นตัวสแกนก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะต้องบินเนี่ยนะคะ มาเที่ยวมาเช็คอินที่สนามบินล่วงหน้าก่อนแบบนานนิดนึงก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาใช้เวลาตรวจผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยต้องใช้เวลามากในการที่จะรอตรวจเอกสารว่าแบบเออมีวีซ่าจริงไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งใครไม่มีปล่อยตกเลยนะ จะไม่มีการอลุ่มอล่วยว่าเออเดี๋ยวยังไงนู่นเนี่ยไม่มีปล่อยตกเลยค่ะ ดังนั้นเรื่องวีซ่าสำคัญที่สุดย้ำอีกทีค่ะ เรื่องนี้สำคัญที่สุดไปทำได้ที่สถานทูตเดนมาร์กนะคะ ก็ใช้เวลาทำประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็ได้วีซ่ามากรีนแลนด์ละ ถัดมาการเดินทางมาสู่กรีนแลนด์เนาะเอ่อ base ก็น่าจะเป็นโคเปนเฮเกน ดังนั้นจากเมืองไทยค่ะ การบินไทยมีบินมาโคเปนเฮเกนทุกวันค่ะเอ่อใช้เวลาบินประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ ก็มาถึงโคเปนเฮเกนเช้าๆ ซึ่งก็สามารถต่อ flight มาที่โคเปนเฮเกนได้เลย อาจจะแต่ละวันไม่เหมือนกันเนาะ ต้องดูรอบบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งใช้เวลาบินจากโคเปนเฮเกนมาที่เอ่ออย่างเราเงี้ยมาที่แกงกาลูซัวกใช้เวลาบินประมาณ สี่ ชั่วโมง กรีนแลนด์เนี่ยจะมี สาม สนามบินหลักๆ มีแกงกาลูซัวก นุก อิลูลิซัต แต่ส่วนใหญ่ถ้าบินจากโคเปนเฮเกน flight ก็จะไปลงที่แกงกาลูซัวกกับนุก แล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหนก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง อันนี้แล้วแต่แผนการเดินทางของแต่ละคนเลย ซึ่งถ้าคนจะมา cruise ก็อาจจะส่วนใหญ่ก็ลงแคนการูซัวกเนี่ยแหละค่ะ อ่ะก็ใช้เวลาบินประมาณนี้ สี่ ชั่วโมง จากนั้นเป็นเรื่องการเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วเนอะเพราะว่าเรื่องฤดูกาลมันจะอิงไปกับเสื้อผ้าการแต่งกายอะไรอย่างนี้ เอาฤดูกาลก่อนดีกว่า ฤดูกาลเนี่ยถ้าจะมาเที่ยวกรีนแลนด์ส่วนใหญ่คนจะมาในช่วงซัมเมอร์เท่านั้น มิถุนากรกฎาสิงหา เดือนอื่นมาได้ไหม ได้ แต่มันจะหนาวมาก หนึ่งหนาวมาก สองโรงแรมก็อาจจะปิดไปสักครึ่งหนึ่ง นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมา ทั้งที่จริงมันก็ดีนะ น่าจะดี เนื่องจากว่ามันก็เห็นแสงเหนือด้วยเนาะ แต่นักท่องเที่ยวก็จะนิยมมาช่วงซัมเมอร์ค่ะ เพราะการล่องเรือดูธารน้ำแข็งดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาหน้าหนาวมันทำไม่ได้เลย แต่หน้าร้อนเนี่ยน้ำแข็งมันละลายใช่ไหมคะ มันยังแบบมีเรือลำเล็กล่องเข้าไปดูธารน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ได้อ่ะย้ำอีกที ดังนั้นในเรื่องฤดูกาลที่ควรมาก็คือเป็นมิถุนากรกฎาสิงหาค่ะ ซึ่งต่อให้มาในช่วงนี้เสื้อผ้าก็ยังต้องเป็นเสื้อผ้าสำหรับกันหนาวอยู่ดีนะคะ อย่างเราเนี่ยอยู่ตอนนี้ซัมเมอร์ใช่ไหมคะ เดือนสิงหาปลายฤดูกาลที่จะเข้ามาเที่ยวแล้ว เลขก็ยังอุณหภูมิเลขตัวเดียวประมาณหนึ่งองศา ตอนเช้าเนี่ยหนึ่งองศา ตอนบ่ายๆก็จะเก้าองศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ก็ยังหนาวอยู่ เสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยยังต้องมีอยู่เลยค่ะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนาวเลยนะ สำหรับคนยิ่งคนขี้หนาวนี่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาดีๆ base layer อะไรเงี้ยค่ะ เอามาเถอะ เพราะว่ามันเป็นเกาะด้วยเนอะ บางพื้นที่ก็จะมีลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการเที่ยวกรีนแลนด์นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือมาบินมาที่แกงกะลูซัวก แล้วจากนั้นก็ล่องเรือ ก็จะเป็น cruise แบบ แปด วัน เจ็ด คืน ซึ่งเขาจะใช้เรือเป็น เรือแบบ expedition หน่อย เรือที่สามารถลุยตัดน้ำแข็งไปได้อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเข้าขั้วโลกใต้เหมือนกัน เพราะอันนี้มันคือขั้วโลกเหนือเนาะ เรามาเมื่อปี สองพันสิบเก้า เราก็มาด้วยแบบนี้ก็คือมาแบบเรือตัดน้ำแข็งเหมือนกันค่ะ นั่งเรือแปด อยู่ในเรือ แปด วัน เจ็ด คืน ก็ล่องไปตามฟยอร์ดเมืองหมู่บ้านต่างๆ เขาก็แวะให้เที่ยวหมู่บ้านประมาณ สี่ห้า หมู่บ้าน ซีซีเมียส เอ่อ คิเคอร์ทาซัวก แกงกะลูซัวก อิลูริซัต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่อีกแบบนึงสำหรับคนไม่ชอบนั่งเรืออยู่ ไม่ชอบอยู่ในเรือเมาเรืออะไรอย่างงี้ สามารถเที่ยวแบบเราครั้งนี้ เราก็จะใช้บินเมืองต่อเมือง บินต่อเมืองต่อเมืองเนี่ยก็ต้องออกแบบดีๆค่ะ เนื่องจากว่าเที่ยวบินนี่แหละทำให้ข้อจำกัดในการเที่ยวกรีนแลนด์มันค่อนข้างลำบากนิดนึงต้องวางแผนดีๆ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป อย่างของเราเที่ยวนี้ เราก็บินจากโคเปนเฮเกนมาแกงกะลูซัวก ที่แกงกะลูซัวกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่ นอกจากคนจะแบบไป hiking ไป trail ต่างๆ เดินบนธารน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีทัวร์ เอ่อจากนั้นบินจากแกงกลูซัวกมาที่อิลูริสัตเนื่องจากอิลูริสัตเนี่ยเหมือนจะเป็น hub ของการเที่ยวของที่นี่เนาะ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถบินจากอิลูริสัตมาเอ้าแกงกลูซัวกมาอิลูริสัตประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะปุ๊บเดียวของ Air Greenland ขึ้นปุ๊บลงเลย พูดถึงสนามบินที่แกงกลูซัวกหน่อยก็เป็นสนามบินที่แบบน่ารักดีอ่ะเรามาครั้งก่อนเราไม่ได้พักแกงกลูซัวกเพราะมาลงมาปุ๊บก็ลงเรือเลยมาครั้งนี้มันต้องต่อ flight มาอิลูริสัตเนี่ยเราก็เลยต้องนอนโรงแรมที่แกงกลูซัวกเราก็ถามว่าโรงแรมอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาบอกว่า เดินขึ้นบันไดไปยี่สิบห้าขั้นคือโรงแรมแล้ว คืองงงงไปเลยแล้วเช็คอินสนามบินอ่ะเพราะว่าพอที่พักอยู่ข้างบนอ่ะแล้วเช็คอินอ่ะ เธอก็มาก่อนที่เอ่อพอเคาน์เตอร์เปิดใกล้ flight จะบินเธอก็ลงมาเช็คอินกระเป๋าแล้วก็ขึ้นเลยสนุกมาก อืมคือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่พักอยู่ในสนามบินเลยคือเหมือนเดินขึ้นบันไดปุ๊บแล้วก็เจอที่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่โรงแรมเดียวด้วยแกงกลูซัว Hotel จากนั้นก็จะเป็นบินมาที่อิลูริสัตใช่ไหมคะแล้วจากอิลูริสัตเนี่ยเราก็สามารถบินไปนุกได้คือ domestic flight ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่ค่อนข้างดีอยู่แต่มันต้องวางแผนเรื่องวันเนื่องจากบางอันอะตารางบินมันไม่มีซ้ำแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องออกแบบดีๆหลักๆเมืองที่เที่ยวก็จะมีแกงกลูซัวอิลูริสัตแล้วก็นุกซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่มีสนามบินส่วนเรื่องที่พักเนี่ยอย่างแกงกลูซัวมีที่เดียวใช่ไหมคะ อิลูริสัตเนี่ยก็จะมี chain อย่างที่เราพักนี่คือ Best Western ใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นเหมือนจะเป็น chain โรงแรม chain เดียวที่มีอยู่ในอิลูริสัตเนี่ยนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนโรงแรมเป็น local brand อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งใครอยากเห็นวิวสวยๆนะคะแนะนำเลยให้มาพักที่นี่ค่ะอยู่ที่ Best Western ก็มันเป็นโรงแรมเดียวที่มีมุมสูงดังนั้นมันสามารถเห็นวิวแบบโหพาโนรามาเห็นวิวแบบธารน้ำแข็งอิลูริสัตได้ทั้งเมืองเลยก็ดีอยู่ค่ะดีอยู่ค่ะที่นี่แต่ถ้าเป็น นุกก็จะเป็นเมืองหลวงก็จะมี ให้เลือกหลายแบบเหมือนกันแต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเลือกโรงแรมไหนในเมืองไหนนะคะลองเข้าไปที่แอปหรือเว็บ booking dot com ได้เลยค่ะก็เข้าไปเลือกดู search ชื่อเข้าเมืองเมืองเอ่อแต่ละเมืองเข้าไปอย่างเช่นอิลูริสัตอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะขึ้นมาโชว์แล้วว่าแต่ละที่เท่าไหร่อะไรยังไงเรตติ้งเท่าไหร่เลือกจาก location ก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะที่นี่มันค่อนข้างเป็นเมืองเล็กนะ หรือเลือกจากเรตติ้งเลือกจากอะไรก็ได้แต่อย่าลืมนะคะเลือกได้เสร็จแล้วอย่าลืมสมัครสมาชิก Genius Loyalty Program ด้วยค่ะเพราะว่าเราว่าเราชอบมากเลยอันนี้อ่ะมันได้ส่วนลดค่าโรงแรม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเราอ่ะเป็นสมาชิกถึงเลเวลสามแล้วยิ่งได้ส่วนลดเยอะ เราเช่ารถเที่ยวในต่างประเทศเราก็ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราได้ offer มากมายเลยเช่นบางโรงแรมเนี่ย เขาไม่ได้ให้อาหารเช้าฟรีโรงแรมพอเราเป็นเลเวลสามใช่ไหมเขาก็ offer เป็นฟรี breakfast เป็นฟรีอาหารเช้าให้หรือบางโรงแรมอ่ะ ฟรี upgrade room ให้เลย ให้เห็นห้องที่เห็นวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางที่อย่างเงี้ย flight เราเย็นๆ เราแบบปกติ check out เที่ยงใช่ไหม แล้วเราอยากแบบ check out late หน่อยอย่างเงี้ย พอเป็น Genius Loyalty Program อะขอเขาอะเขาก็พิจารณาให้เป็น check out late ได้ หรือว่าจะ Early Check In ได้ บินจากยุโรปมา flight ถึงเช้า ปกติต้องเช็คอินบ่ายสอง แต่เราบอกโอ้เราเหนื่อยเราขอโรงแรมขอห้องก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program อะถ้าห้องเขาว่างนะคะ ถ้าห้องเขาว่างเขาก็จะพิจารณาให้เป็นพิเศษเลย อันนี้คือสิทธิประโยชน์ของการเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program ของ Booking dot com ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าถ้ามากรีนแลนด์เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันได้บ้างนะคะ ในแต่ละเมือง เดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ ใครจะไปเที่ยวที่ไหนที่มันเสี่ยงๆนะคะ เอากระเป๋ากันขโมยไปด้วยเลย เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอาละวาดมาก กระเป๋ากันขโมยค่ะ ของ Pacsafe เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ มีทั้งแบบเป้ เป้ก็จะมี สี่สิบสี่ ลิตร สามสิบสี่ ไปยันใบเล็กค่ะ สิบห้า ลิตรก็มี หรือใครชอบแบบ cross body นะคะ ก็จะมีให้เลือกด้วยเช่นกันค่ะ มีให้เลือกเราว่ามากกว่า ยี่สิบ แบบ เผลอๆจะไป สามสิบ กว่าแบบด้วยซ้ำมันเยอะมาก อันนี้เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ป้องกันการกรีดกันล้วงกันกระชากค่ะ Pacsafe เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋ากันขโมยที่มีตะข่ายอลูมิเนียมรอบใบ ดังนั้นเนี่ยเวลามิจฉาชีพกรีดเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถเอาทรัพย์สินเราไปได้ เพราะว่ามันมีตะข่ายกันอยู่นะคะ สายก็จะเป็นเสริมสแตนเลสนะคะ อันนี้สายเสริมสแตนเลส ดังนั้นเวลาเขาตัดแล้วจะกระชากอันนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันแน่นหนามาก แต่จุดเด่นของ Pacsafe ทุกใบที่เราค้นพบก็คือซิปค่ะ ซิปแต่ละใบออกแบบไม่เหมือนกัน แต่แต่ละใบคือแน่นมาก ให้ดูใบนี้นี่นะคะ เวลาเข้าร่องปึ๊กเนี่ยมันจะมีเสียงปึ๊กตรงนี้ แล้วเวลามิจฉาชีพอ่ะมือเบาแค่ไหนจะมาลูดเนี่ยจะลำบากแล้ว เพราะว่า เพราะว่าพอมันเข้าร่องแล้วปุ๊บมันพอเขาจะลูดปุ๊บเขาต้องดึงใช่ไหมคะพอดึงมันเหมือนกระตุกเราจะรู้แล้วเนี่ยเห็นไหมคะจุดเด่นคือซิปเลย ย้ำอีกทีนะคะ กระเป๋ากันขโมยมีให้เลือกทั้งแบบเป้ เป้ก็จะมีหลายไซส์ด้วย มีแบบ cross body แล้วก็มีคาดอกคาดเอว แล้วก็มีแบบที่ซ่อนอยู่ในเสื้อด้วย ใครสนใจแบบไหนทักมาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ Juicy Journey นะคะ ขึ้นไว้ให้ มีทุกแบบแล้วเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดู ใครชอบใบไหนบอกมา แล้วก็จะส่งราคาแล้วก็รายละเอียดให้ดูค่ะ เพราะแบบมันเยอะมากเลย Power Bank สาม อันนี้สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตามกฎเนี่ยไม่สามารถเอา power bank พกขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าเกิน สามหมื่นสองพัน พกขึ้นไม่ได้ อันนี้ หนึ่งหมื่น นะคะ สามารถพกขึ้นเครื่องได้เลย อันนี้เบามาก อันนี้ หนึ่งหมื่น คือแบบเราชอบมากเลย แล้วก็นี่ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เดี๋ยวนี้ power bank ทุกรุ่นนะคะ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เลย ก็ใครจะชาร์จก็ดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เสียบตูดโทรศัพท์เลยชาร์จได้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป ส่วนอันนี้ สองหมื่น นะคะ ก็เช่นกันค่ะ มีสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป อันนี้ work มาก แต่ถ้าใครอยากใช้ได้นานหน่อย ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ สามหมื่น ก็ยังไม่ผิดกฎอยู่ดีเนาะ ยังหิ้วขึ้นเครื่องได้ อันนี้ก็จะมีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ในตัวเหมือนกัน จุดเด่นเลยสรุปอีกที ไม่ต้องพกสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android แล้วก็มีมาตรฐานมอก ข้อสำคัญพกขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ใครสนใจจะซื้อแบบ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Juicy Journey นะคะ สินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ J U I Z Y J O U R N E Y Juicy Journey แอดไลน์มาเลยค่ะ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต Booking dot com
มาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าสมมติมาเที่ยวกรีนแลนด์เนี่ยมีที่ไหนบ้างหรือควรจะทำอะไรบ้าง เบรกที่แล้วเราบอกไปแล้วนะคะว่าควรจะมาเดือนไหนอะไรยังไง จริงๆถ้าคนจะมาเที่ยวนะมันก็มาได้ทั้งปีแล้วเนาะทุกที่อ่ะสถานที่ทุกแห่งในโลกใบนี้นะคะเพียงแต่มาแล้วเราจะจะสนุกกับมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเช่นถ้ามาฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรให้ดูเยอะนะเช่นมาดูแสงเหนืออย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มตั้งแต่เดือนกันยาไปจนถึงเดือนเมษาแต่มันหนาวมากอ่ะเราจะสนุกไหมเราก็ต้องถามตัวเองดูอ่ะแต่หลักๆนะคะสำหรับเมืองที่คนมาเที่ยวกรีนแลนด์จะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเริ่มต้นเอาเหมือนเราเลยดีกว่าเนาะเราก็ไปที่แกงกาลูซัวกค่ะมันเหมือนเป็นเมืองหน้าด่านแหละจริงๆคนก็จะบอกว่าโอ้โหมันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยแกงกาลูซัวกมันดูแบบแห้งแล้งมากหมู่บ้านก็เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสนามบินเล็กมากเลยนะไม่เคยเห็นสนามบินไหนที่แบบเล็กเท่าแกงกาลูซัวกเลยอะพอบินมาถึงใช่ไหมเข้ามาหยิบกระเป๋าหยิบไม่มี belt นะไม่มี belt มาถึงปุ๊บทุกอย่างจะเป็นระบบ manual ใช่ไหมพอมาถึงกระเป๋าวางปุ๊บเอ๊ะโรงแรมล่ะแล้วโรงแรมอ๋อโรงแรมอยู่ชั้นบนของสนามบินจริงๆก็หิ้วกระเป๋าขึ้นบันไดไปแล้วก็เช็คอินเข้าห้องนอนคือลักษณะมันจะเหมือนแบบเหมือน dorm เหมือนอะไรอย่างเงี้ยอืมคล้ายๆเลยเสร็จปุ๊บอ่ะแต่แต่ถ้าคนแบบมีเวลาหลายวันนะคะอย่างบางคนเนี่ยเขาก็อยู่ที่กังกาลูซัวกหลายวันนะเขาก็แบบไปทัวร์ไปอะไรของเขามี hiking มี trail มีไปทานน้ำแข็งมีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเช่นคนไป cruise เนี่ยก็เริ่มล่องที่แกงกาลูซัวกหรือว่าอย่างเราอย่างเงี้ยอ่ะปักหลักอยู่ที่จะไปเที่ยวหลักๆอยู่ที่อิลูริแซตอย่างเงี้ยเราก็ต้องบินเข้าแกงกาลูซัวกใช่ไหมคะแล้วเราถึงจะบินต่อไปอีกสี่สิบนาทีเพื่อที่จะไปอิลูริแซตซึ่งเหมือนเป็นเมืองที่ เอ่อถ้าสำหรับคนมาเที่ยวที่กรีนแลนด์อิลูริซัตก็น่าจะเป็น เหมือน center ในการทำกิจกรรมทุกอย่างเลยอะค่ะอ๋อลืมเล่าไปลืมเล่าไปกลับไปเล่าเรื่องแกงกะลูซัวกหน่อย แกงกะลูซัวกก็ทำให้เราเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะโรงแรมที่เราพักอะซึ่งมีโรงแรมเดียวนะไอโรงแรมที่อยู่ข้างบนสนามบินนี่แหละก็คือแกงกะลูซัว Hotel เนี่ย เอ่อมีคนไทยอยู่สามสิบกว่าคน โรงแรมอะอืม จริงๆโรงแรมอาจจะมีไม่ถึงแต่มีคนทำงานจุดอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โรงแรมอะมีโรงแรมเดียว สามสิบกว่าคนเนี่ยก็มีเชฟมีน้องแบบพนักงานเสิร์ฟมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเกือบ ในห้องอาหารอะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยน้องเขาก็เล่าว่าอ๋อเขามาทำงานที่นี่กันก็ชวนชวนกันมาตามเชฟมาอะไรเงี้ยก็เลยมาทำที่นี่แต่น้องก็บอกว่าพี่เวลามันหนาวมันคือหนาวเลยนะเวลามันหนาวคือมันหนาวมันเหงาคือ mental health ต้องแบบ strong มากๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่จะมาทำงานที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เล่าก็ chit chat กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกเดี๋ยวพี่ไปอิลูริซัตพี่จะเจอคนไทยมากกว่านี้เพราะว่าอิลูริซัตเนี่ยเหมือนเป็นเมืองท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยก็จะมีคนไทยมาทำงานเยอะอาจจะห้าสิบหกสิบคนหรือจะมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคเราก็บินเครื่องบินก็แบบขนาดเล็กๆอะเนาะเครื่องบินที่บินจากแกงกะลูซัวกไปที่อิลูริซัตอะมันใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีแค่นั้นเองสี่สิบนาทีก็ถึงแบบตอนแรกตอนอยู่แกงกะลูซัวกก็จะแบบมีความแบบใจหายอะไม่มีน้ำแข็งเลยจนเรารู้สึกว่าตายแล้วเดี๋ยวเราไปอิลูริซัตเนี่ยถ้าถ้าอิลูริซัตไม่มีน้ำแข็งนี้แบบ มันคืออะไรก่อนอะไรเงี้ยแต่พอเครื่องเริ่มจะ land เริ่มเห็นแบบ iceberg ลอยเป็นแบบก้อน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 เต็มเลยลอยเป็นแพเลย คือมันก็สวยเนาะแต่อีกนัยนึงมันบอกอะไรได้บ้างโลกก็คงร้อนอะโลกร้อนขึ้นอะแล้วไอ้ตัวน้ำแข็งเนี่ย iceberg ก็แตกมาจากก้อนใหญ่ๆอะเนาะแตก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 มา ซึ่งสวยแหละค่ะสวยแหละอืมแต่พอลงไปถึงก็รู้เลยว่าอืมอิลูริซัตยังเป็น center เสมอเป็นชุมทางของคนที่มาเที่ยวกรีนแลนด์ก็นั่งรถจากสนามบินไปประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะไม่ได้ไกลมากอะจากสนามบินไปในตัวเมืองอิลูริซัตซึ่งที่นี่เนี่ยก็ มี choice มากขึ้นในการเลือกโรงแรมอาจจะเป็นพวกโรงแรมเขาเรียกเป็น local brand อ่าเป็น local brand เป็นเหมือนแบบกึ่งแบบสองดาวสามดาวอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะที่นี่ แต่เราอะไปพักที่ Best Western ซึ่งก็เป็นโรงแรมเดียวที่น่าจะเป็น chain เนาะแล้วก็พบว่าเป็นโรงแรมที่มีวิวแบบความที่มันเป็นโรงแรมที่มันเป็นตึกสูงเนาะมันก็จะแบบเห็นวิวอิลูริซัตแบบทั้งเมืองเลยอะคือแบบ work มากว้าวมากคือไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรอ่ะมาพูดถึงอิลูริซัตกันดีกว่าก็เอ่อมีโบสถ์ประจำเมืองโบสถ์ประจำเมืองของเขาเนี่ยก็จะอยู่ริมทะเลเลยโบสถ์เล็กๆคือเวลาพูดโบสถ์ประจำเมืองนี่ถ้าเป็นเมืองอื่นในยุโรปโคจะใหญ่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆอยู่ริมริมทะเลอะไรอย่างนี้แล้วก็ ตอนเราไปถึงเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มมี iceberg ลอยมาติดตรงชายหาด ก็สวยดีค่ะ มีโบสถ์เดินไม่ไกลจากโบสถ์ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำเมืองอิลูริแซตซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะบอกเกี่ยวกับประวงประวัติเอ่อของเมืองของพวกชาวอินูอิตอย่างอย่างที่เล่าไปแล้วนะว่าคนกรีนแลนด์เนี่ยดั้งเดิมเลยก็จะเป็นชาวอินูอิตซึ่ง เกือบก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่เอ่อเป็นชาวอินูอิตที่ที่เป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่อะเนาะเฉพาะที่อิลูริแซตเนี่ย เราก็ว่า คนเยอะแต่เหมือนคนทำงานจากต่างถิ่นอะเหมือนจะเยอะมากกว่าคนอินูอิตจริงๆอาจจะ อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าจริงๆอ่ะเขากระจายอยู่ตามความที่กรีนแลนด์ค่อนข้างใหญ่เนาะกระจายอยู่ตามชายขอบชายขอบมาอยู่ที่นุกเนี่ยซะเยอะคนอินูอิตจริงอ่ะกลับมาที่อิลูริแซตนะคะมีโบสถ์มีพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ประจำเมืองซึ่งก็สามารถเข้าไปเที่ยวชมได้นะคะเขาจะเป็นสองชั้นเนาะเป็นแบบไม้ๆหน่อยเป็นเหมือนบ้านน่ะบ้านเก่าแล้วก็ขึ้นไปสองชั้นเก็บข้าวของไว้พอสมควรเลยค่ะพอสมควรเลยเรียกว่าก็น่าเข้าแหละถ้าคนมาแล้วอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรื่องราวของเมืองก็ไปที่นี่ได้ไปที่พิพิธพิพิธภัณฑ์ได้จากนั้นเนี่ยถ้าใครมีเวลาเดินเล่นรอบๆเมืองเนี่ยก็จะเห็นเลยบ้านเรือนเขานี่จะแบบเป็นสีสีค่ะสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินหลักๆเนี่ยยืนพื้นอยู่ สามสี่ สีเนี้ยสีแดงอาจจะเยอะหน่อยเราคิดว่านะสีแดงอาจจะเยอะหน่อยก็ปลูกเป็นหลังเล็กๆค่ะบ้านส่วนใหญ่ก็จะหลังเล็กๆเหมือนชั้นเดียวแต่จริงๆเขาจะมีแบบใต้ดินอีกเนาะที่นี่ก็จะมีแบบบ้านเป็นชั้นใต้ดินอีกเอ่อในเมืองก็จะมีซูเปอร์ใหญ่ๆสองซูเปอร์ สามสี่สามมีซูเปอร์อยู่สามซูเปอร์มีเอ่อมีจิมด้วยนะมีจิม แล้วก็พวกคาเฟ่เนี่ยเยอะร้านอาหารเนี่ยเยอะร้านช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปคนไทยก็จะอยู่ตามร้านอาหารไทย ไม่มีร้านอาหารไทยมันจะเป็นร้านอาหารแบบเหมือนรวมหลายๆชาติแต่คนไทยอ่ะมีอาหารไทยเสิร์ฟใช่ไหมคะก็จะมีคนไทยมีเชฟไทยอยู่ที่ร้านที่เราไปกินชื่ออิลูเลียกอิลูเลียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิลูเลียก <laughs> ก็จะเป็น คาเฟ่ที่ถ้าใครมาแล้วอยากกินอาหารไทยนะคะก็ไปร้านนี้ได้รสชาติดีเลยมีอะไรอีกอิลูริแซตอืมมีทัวร์ค่ะมีทัวร์ทัวร์ต่างๆเลยเช่นไปฟาร์มสุนัขฟาร์มฮัสกี้เนาะจะมีหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะโอ้โหเยอะเสียงนี้แบบว่าเห่าตลอดทางเลยถ้าคนชอบชอบหมาชอบอะไรอย่างนี้น่าจะสนุกมันเป็น มันดีนะคะมันทำให้รู้ว่าคนที่นี่เนี่ยเขาชีวิตเขาเนี่ย การดิวกับหมาเนี่ยมันจะไม่ออกง้องแง้งไม่ได้เลี้ยงเหมือนไม่ได้เลี้ยงเหมือนแบบเออฉันรักเธอเอ็นดูนู่นนี่นั่น เธอต้องไปล่ากับฉัน เธอเชื่อฟังฉัน เราเป็น เป็นเหมือนเป็น partner กันอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าไอ้ sledge อันหนึ่งที่เขาเลี้ยงหมาเพื่อที่จะวิ่งวิ่งวิ่งไปล่าสัตว์ล่าอะไรต่างๆเนี่ย sledge หนึ่งใช้หมา สิบสี่ ตัว ดังนั้นเขาต้องเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะออกไป hunting ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เล่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เวลาออกไปล่าล่าอะไร อ้าวได้ซีลมาอย่างวันที่เราไปเนี่ยเขาบอก อ๋อ เมื่อวานได้ซีลมา ยี่สิบเอ็ด ตัว เนี่ย ก็มาหั่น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 นะ มาส่งขายที่ตลาดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ทำกินในครอบครัวด้วย แล้วก็ ส่วนต่างๆของซีลหรืออะไรเงี้ย ก็หมาด้วยแหละที่จะกินด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ อืม ก็อันนี้เป็น ชีวิตของเขานะคะ คือ เขาจะกิน วาฬกินซีล อะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อืม ก็อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สามารถไปได้ น่ารักดีค่ะ ที่นี่ก็น่ารักดี แล้วก็แต่ที่เป็นทัวร์ที่ฮิตที่สุดเลยก็น่าจะเป็นการล่องเรือออกไปดูธารน้ำแข็งแบบใกล้ๆอะไรเงี้ย อืม ซึ่งการล่องเรือก็จะเป็นเรือลำเล็กลง ไม่ใช่เรือแบบลำใหญ่ๆเนอะ เพราะมันต้องลัดเลาะเข้าไปตามธารน้ำแข็งไปใกล้น้ำแข็งไป แล้วก็ลอยมี iceberg ลอยอยู่เต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ก็น่าสนุก เป็น เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนุก แต่ถ้าคนมาช่วงซัมเมอร์สิ่งที่น่าทำที่สุดคือ hiking ค่ะ ที่เนี่ยมันจะมี trail หลาย trail มากเลย มี trail สีเหลือง trail สีน้ำเงิน trail สีแดง ก็ลับลัดเลาะไปตามชมตามชายขอบเนี่ยก็จะเจอ iceberg ก้อนใหญ่ๆ มีธารน้ำแข็งผืนใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี Fjord Center ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการเดินเส้นทางสีน้ำเงิน คือที่ Fjord Center ก็ดีค่ะ ก็จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อฟยอร์ดเรื่อง iceberg เรื่องธารน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนั้นเป็นมรดกโลกด้วย เขาก็ ให้ความรู้ดีเลย แล้วจากนั้นก็จะเป็นเดินเป็น trail ลงไป ซึ่งตีไม้ระแนงเป็นแบบสะพานเดินง่ายได้ค่ะ อันนี้เราว่าเดินง่าย ก็ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลสอง โลเศษๆแหละอืมแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะมีขึ้นเขานิดนึงพอขึ้นไปถึงข้างบนปุ๊บ ข้างหน้าก็จะเป็นธารน้ำแข็งผืนใหญ่เลย ซึ่ง ว้าวมาก มุมนี้ มุมนี้ของอิลูลิแซตคือว้าวมาก ถ้าคนมา แนะนำว่าควรจะไปจุดนี้ค่ะ อ่ะ ก็เป็นเรื่อง hiking เรื่อง trail ต่างๆ ซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งของที่อิลูลิแซตเขา นอกจากนี้ถ้าอิลูลิแซตก็จริงๆ ถ้าคนอยู่หลายวันมันมีหลาย trail อยู่แล้วเนาะมันเดินเที่ยวไปเรื่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเวลาสนุกค่ะ ดีสวย อ่ะนอกจากแกงกลูซัวอิลูลิแซตก็ยังมีนุกซึ่งเป็นเมืองหลวงเอ่อจากอิลูลิแซตเนี่ยก็จะมี flight บินมานุกทั้งวันเลยค่ะ ทั้งวันเลยแต่เขาใช้เครื่องบินเล็กหน่อย เอ่อก็ หลักหลักถ้าบินมาที่นุกใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆค่ะก็ถึงเมืองนุกแล้วซึ่งเป็นเมืองหลวงสนามบงสนามบินอะไรก็จะมีความ ทันสมัยขึ้นมานิดนึงเมื่อเทียบกับแกงกาลูซัวกอิลูลิแซตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสนามบินแบบว่าเปิดเข้ามาปุ๊บสามารถเช็คอินแล้วก็เดินขึ้นเครื่องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นุกก็จะมีความแบบชั้นเชิงเหมือนความเป็นเมืองหลวงนะสนามบินก็จะ high ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอ่ะมาถึงนุกนุกเองก็เป็นเมืองหลวงก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบเรื่องความแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะน้อยกว่าอิลูลิแซตก็จะมีโซนที่เป็นเมืองเก่านะคะเป็นบ้านเก่าเป็นบ้านสีสีสีแดงสีอะไรเงี้ยเนาะมี museum ซึ่งสุดยอดมากบอกเล่าทุกเรื่องราวของการ มีอยู่ของพวกชาวอินูอิตที่แบบดั้งเดิมเลย มีหน้าตาจะออกไปทางโทนโซนแบบเอเชียมากกว่าแบบ มากกว่าแบบตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตความเป็นอยู่เครื่องแต่งกายของสะสมอาวุธที่เขาใช้ล่าสัตว์ใช้ทำมาหากินเรือที่เป็นโครงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องราวของชาวอินูอิตในอดีต museum นี้ดีมากเราชอบมากเราว่าดีเราว่าดีเลยคนชอบมามาเป็นนักท่องพิพิธภัณฑ์ ควรจะมาที่นี่ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของนุกเลยก็ว่าได้นอกจากนี้ก็จะมีรูปปั้น Mother of the Sea อ่าที่อยู่ริมทะเลเลยแล้วก็มีโบสถ์หลังเล็กๆนะคะที่นุก เอ่อเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงที่เหมือนเป็นศูนย์กลางธุรกิจมากกว่าเพราะว่าอย่างเป็นเมืองที่มีคน ชาวกรีนแลนด์เองเนี่ยที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็ประมาณเกือบ สองหมื่น คนที่เป็นคนอินูอิตจริงๆอะเนาะนอกนั้นจะเป็นคนอาจจะเข้ามาทำงานต่างถิ่นฟิลิปปินส์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนต่างถิ่นเข้ามาทำงานค่อนข้างเยอะค่ะที่นุก อืมนี่ก็คือสามเมืองหลักๆนะที่ที่สามารถไปเที่ยวได้แกงกาลูซัวกอิลูลิแซตแล้วก็นุกค่ะส่วนของเมืองอื่นๆหมู่บ้านเล็กๆอะไรอย่างงี้ค่ะก็ยังมีได้เช่น ที่ยังเที่ยวได้เนาะที่เราเคยไปตอนเรามาปี สองพันสิบเก้า ก็คืออย่างเช่นคิโคทาซัวกอย่างเงี้ยก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่น่าแวะซิซิเมียสอย่างเงี้ยค่ะซิซิเมียสก็จะมีโรงแรมมีอะไรซึ่งก็มีคนไทยทำงานอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะซิซิเมียสอ่ะอืม ก็อันนี้เป็นทั้งหมดของกรีนแลนด์ค่ะที่ มันก็จะเป็นเส้นทางสายฝันแล้วเป็น Dream Destination ของผู้คนที่ คนก็อยากมาแหละเพราะว่าอยากมาสัมผัสความแบบ ว้าวของมันคือพื้นที่ในเขตอาร์กติกในเขตใกล้ขั้วโลกเหนือเพราะอย่างกรีนแลนด์เนี่ยสามชั่วโมงก็ถึงขั้วโลกเหนือแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใกล้มากน่าเที่ยวด้วยถ้าเกิดใครที่ อยากจะ มา มาสัมผัสความเขาเรียกอะไรนะประสบการณ์การเดินทางที่ น่าตื่นตาตื่นใจของ พื้นที่ในแถบขั้วโลกเหนือก็ลองดูค่ะกรีนแลนด์ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าเที่ยวมาก ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นกรีนแลนด์รอบที่สองของเราค่ะเรามาครั้งแรกเลยเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะที่มาครั้งแรกครั้งนั้นน่ะเราก็ cruise มากับเรือ Albatross Expedition เนาะตอนนั้นน่ะแปดวันเจ็ดคืนค่ะก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเลยนะเวลามาเที่ยวแบบ cruise กับครั้งนี้ที่ไม่ได้ cruise ค่ะก็จะเป็นการ เอ่อมาโดยแบบนั่งเครื่องบินมาเป็นทอดๆเป็นต่อๆไปอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งซึ่งไอ้แบบนี้ก็ดีก็ใช้เวลาอยู่ที่อิลูลิซัตหลายวันมากเลยค่ะสี่วันอะที่แบบ เต็มๆอยู่ที่นี่แล้วก็จะรู้สึก happy มากเพราะว่าเออท้ายสุดก็ชอบชอบเอ่อทำให้รู้สึกว่า เอ่อมีเวลาดื่มด่ำกับที่นี้มากขึ้นซึ่งอิลูลิซัตมันมีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำอยู่แล้วนะคะเผื่อใครจะมาเชียร์เลยค่ะกรีนแลนด์เป็นเส้นทางสายฝันของทุกคนอยู่แล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเนาะคือทั้งเรื่องของ landscape ทั้งเรื่องของเอ่อ story ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องวิวทิวทัศน์เนี่ยโอ้โหยิ่งเรามาแล้วเราอยู่บนโรงแรมที่เราพักอะมองลงมาแล้วเห็นอิลูลิซัตทั้งเมืองอะเห็นตอน sunset เห็นตอน sunrise เห็นตอนแบบ เขาเรียกอะไรอะน้ำแข็งมันถูกอาบไว้ด้วยสีของแบบว่าสีเหลืองของแบบ sunset อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสวยมากๆเลยอะค่ะก็เผื่อใครอยากมานะคะก็แนะนำให้มาที่กรีนแลนด์กันค่ะซึ่งแล้วแต่เลยใครจะมาแบบ cruise ก็ได้หรือจะมาบินเป็นทอดๆแบบเราก็ได้ทั้งหมดนี้คือกรีนแลนด์ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะยังไม่รู้ว่าจะได้มาอีกหรือเปล่าแต่ก็ถามว่าอยากมาอีกไหมเราอ่ะมีในใจว่าเราอยากมาลองหน้าหนาว เราถามคนไว้ค่อนข้างพอสมควรแล้วว่าเอ๊ะหน้าหนาวอุณหภูมิประมาณไหนเอ่อมันจะถูกห่มไปด้วยแบบหิมะหมดเลยนะตอนนั้นเนี่ยแน่นอนเราอาจจะต้องมาอยู่หลายวันเพื่อรอดูแสงเหนือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าน่าน่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถ้าทนหนาวได้นะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าติดลบสามสิบกว่าเหมือนกันนะหน้าหนาวเนาะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้มาหรือเปล่าและถ้าใครจะมานะคะก็อย่างที่บอกไปสายการบินไทยค่ะบินตรงมาที่โคเปนเฮเกนใช้เวลาบินประมาณสักสิบเอ็ดชั่วโมงค่ะจากโคเปนเฮเกนต่อเครื่องมาที่กรีนแลนด์ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยเมืองไทยประกันชีวิต Booking ดอท คอม Samurai Wi-Fi Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเราจะไปที่ไหนก็ติดตามทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองด้วยค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ